สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับเกม Sakura School Simulator กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้เย้วันนี้ไอ้พวกกีกี้นะคะ มันจะมาบุกเออโรงตำรวจของเจคนสวยนะคะ ไม่ใช่เจเดินข้ามถนนนะ เป็นเจคนนี้นะคะ เจตำรวจนะคะ เอาจะมาทำอะไรฉันอีกเหรอจ๊ะ เออคือพอดีว่าหนูจะมาแยกร่างอะค่ะ พอดีว่าพวกจีจี้มาอีกแล้วค่ะ จีจี้น่ะเหรอ อืม ใช่ค่ะ เออไม่ใช่โอโกวาตัวนั้นนะคะ เออตอนนี้ยองฮีโดนจับไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเจอหน้ายองฮีได้อีกแล้ว แต่ว่าพวกกีกี้เนี่ยที่หน้าเหมือนยองฮีเป็นฝาแฝดกันเลยนะคะเจ๊ เราจะต้องระวังตัวดีๆด้วยนะคะเจ๊ โอเค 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 เดี๋ยวนั้นเรา เริ่มแยกร่างกัน แล้ววันนี้ใครจะไปล่อ เออ ก็หัวหน้าเรานี่แหละค่ะ หัวหน้ายิงปืนที่เก่งมากเลยค่ะ อ๋ออ๋อ อาจจะพวกกีกี้เหรอ กีกี้หรือว่า เออ หนูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เขาชื่อว่ากีกี้หรือว่า ยาย่าก็ไม่รู้อะค่ะ เรา เราก็สอดแยกร่างไปด้วยนะคะทุกคน ตำรวจมาเร็วค่ะพลิกแพง เออคุณตำรวจ คุณตำรวจ นี่ชุบ ชุบ โอเค จุ๊บ โอเคพอแล้ว คุณตำรวจแค่นี้แหละ เจ้าหมีก็ต้องมาด้วยนะคะ งานนี้ไม่ใหญ่แน่นะวี แต่ว่ามันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน มาเร็วๆเจ้าหมี วันนี้ไอ้พวกกีกี้มาบุกอีกแล้วนะ จริงนั่นเหรอ พวกกีกี้อ่ะ อ๋อ เจ้าหมีต้องระวังตัวด้วยล่ะ ระวังตัวเอง ระวังตัวเองไปหาโรงพยาบาลนะ ระวังตัวเองตายด้วยล่ะ เพราะก็กีกี้หนีไฟแรงมากเลยนะ มาแล้วจ้า เราจะต้องแลกร่างผู้หญิงด้วย หนังแรก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ผู้หญิงจะต้องแยกร่างผู้ชายด้วย นะทุกคน ปึ๊บ แล้วตอนนี้ ลืมไปเลยเพื่อนๆที่ต่อยเก่งไงจำไม่ได้เหรอคะ หัวหน้ารัตนาต่อยไม่เก่งเลยรองหัวหน้ารัตนาไม่เก่งเลยนะ จะบอกให้หัวหน้ารัตนานั้นอะแต่ว่าตอนนั้นยังต่อยเก่งแต่ว่าตอนนี้ต่อยไม่เก่งแล้ว กลายมาเป็นคนต่อยไม่เก่งเลย เอาผีหัวขาดนี่นาโอ้ยผีหัวขาด เฮ้ยเราต้องไปแยกร่าง
แต่ว่าเราก็แยกร่างเสร็จแล้วนะ เฮ้ย มาแล้วป้าวัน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 เดี๋ยวป้าวันก็มา แล้ว ป้าวันมาแล้ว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  พวกกีกี้มันจะใกล้มา ในที่สุด เอาเด็กจะไปไหนอีกฮะ จะไปไหน ฮะจะไปไหนจะไปไหนบอกก่อนบอกก่อน บอกก่อน อ๋อจะไปหนองบัวลำพู ไกลนะไปไหวเหรอไปคนเดียวเดินไปด้วยอ่ะ ไม่ไหวหรอก พี่หนูกลัวไอ้พวกนั้นนะกิกกี้ไม่ต้องกลัวหรอกน้อง พี่จะซัดเบ้าปังให้มันตายไปเลย คอยดูสิ เดี๋ยวรอให้บุกตำรวจเขา พวกกีกี้มันไหนจะมานี่ ตอนนี้รอเวลาเป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วยังไม่มาเลยนี่ เออ ไม่ใช่เราต้องเอาเกลือสำหรับไว้ ให้ เอออะไรนะให้ไอ้พวกกลีกี้เวลาไปโดนมันก็โอ๊ย โอ๊ยเจ็บเจ็บเดี๋ยวมันก็มาทุกคนไม่ต้องห่วงแต่มันก็นางก็กลัวเดี๋ยวนางก็ขอเข้าบ้านตัวเองก่อน ตัว ตัวแล้วตัวตัวตัวแล้วตัวตัว มันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา โอ้ยพี่หนูกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวมันก็มาทุกกีกี้ มันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคนเรากลัวจังเลย ไอ้พวกกิกกี้สังหารสังหารพวกมันเลยมาสิครับ อย่าทำพวกกิกกี้ อย่าทำพวกกิกกี้สิคือ อย่าทำพวกกิกกี้นะ กิกกี้ กิกกี้ตายยัง ฉันสงสารตีตี้อ่ะ คีตี้ อย่าทำกับจีจี้สิ เอาจีจี้ไปฝังไว้ดีกว่า อืมอะไรเหรอคือพอดีว่าจีจี้ตายแล้วไม่บ้านเหรอจีจี้ ขอสวดมนต์ภาวนา ฉันวาไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฉันคิดถึงจีจี้ด็อกเตอร์ฉันอยากไปถึงจีจี้ ฉันเหลือคนเดียวแล้วเหรอนี่ฉันจะต่อสู้ไหวไหมนี่ นะ ตายกันหมดเลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ เราทำคลิปต่อไปได้นะครับบ๊ายบายตายแล้วนี่